สวัสดีครับ สู่คู่สู่คน พบพ้อกับบ่าวแอ๊ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอน้ำยาปลาค่อ น้ำยาป่าปลาค่อตีนไก่ครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาต้มเครื่องครับ กระชาย หัวหอม พริก ลงต้มเลยนะครับ
กระชายอะไรอยู่บ่
ใส่อยู่ พอแล้ว บ่ต้องใส่หลายดอก ใส่ส่ำนี้ เอาก็มาเติมมาเลยครับ ผงชูรสลงไปนำ อันนี้สูตรบ่าวแอ๊ดครับ เกลือพร้อมครับพี่น้อง
โอ้ เกลือคือหลายสุดแท้
บ่หลาย บ่หลาย แล้วก็ตามด้วยปลาแดกครับ ปลาแดกยายฝนเราต้มเองนะครับพี่น้อง แต่ว่าหายขวดไว้ น้ำปลา โอ้ น้ำปลาแดกต้มเอง ใส่ไปเลยครับ กะว่าให้มันนัวๆ พอละ นี่ ใส่อีกจักหน่อย ได้การครับ ตามด้วยปลาค่อครับ ปลาค่อไข่ครับพี่น้อง ปลาค่อนา ลงไปเลยครับ ตัวหนึ่งเลยเฮา ห่อนอยู่ตอนนี้
เอาเลือด
ได้แล้วครับ ปิดฝาครับ
เอาเลือดใส่ไม่ใส่น้ำใส่ได้
เนี่ยครับผม สุกแล้วครับ ตรงครับ สุกแล้วก็ได้ ชุบ
ตัวนี้เขาอันนี้เด้อ
ต่อโดยต้มตีนครับ ต้มตีนบัดนี้เฮา ต้มตีนต่างหากครับ ต้มตีนต้องใส่เกลือได้หลายครับ สักช้อนหนึ่งเลย เอามันนัวๆ ไปเลยครับพี่น้อง ปิดฝาไว้ มาครับพี่น้อง บัดนี้ หลังจากที่เฮาต้มตีนไปแล้วครับ ต้มตีนไก่ไปแล้ว เฮามาตำเครื่องครับพี่น้อง ตำปลา เอาลงเลยครับพี่น้อง เอาเครื่องลงก่อนเฮา ปลาจั่งลงทีหลังครับ ปึ๊บ มาตำครับพี่น้อง บัดนี้
คนบ่หลายบ่ ไม่หนาเป็นของบ่หลาย
ตำเครื่องกันครับ มาพี่น้อง ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วก็แกะปลาลงบัดครับ ปลาค่อที่เราตำไว้นะครับ แกะลงเลยครับ
ไปแอบไปยืนซ่อมหาอยู่เด้อพ่อ ความลมมันแห้งนะ ช่วงนี้
เอ้า ถิ่มคนละถิ่ม โอ้ย น้องบ่าวแอ๊ดก็ได้
แต่ว่ามันน่ะอยู่ในมัน
ปลาค่อนี่เป็นปลาค่อที่บ่าวแอ๊ดไปใส่เบ็ดมาครับ บ่ได้ถ่ายคลิปลง นี่ฮะ ใส่เองครับ ไข่ครับ นะพี่น้อง แกะเนื้อปลาลงแล้วก็ได้ ยั่วครับ ตำ ตำ ตำเข้ามานะ ตำให้มันเข้ากันครับ ผักพริกเพียครับ โยโยโยเลยครับพี่น้อง แต่สีหน้าตามันเป็นจังซี่แล้วครับ เอาครับ บาท่าเปื่อยแล้วครับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ปรุงไว้ครับ ปรุงลงไว้ ข้างต่อครับ น้ำหม้อปลาแดกครับ หม้อต้มปลาแดก อันนี้ก็ตักบาท่าลงเลยครับพี่น้อง บาท่าที่เฮาต้มไว้ครับ ใน ลงไปเลย ต้ม ต้มไปอีกครับ ให้มันเปื่อยๆ ลืมบอกครับพี่น้อง ก็บ่าวแอ๊ดสิต้มตีนไป ตีนอีกน้ำหนึ่งบ่ครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าครับ เขาใส่สารหยังมานำตีนไก่แน่ เฮาก็ต้มน้ำถิ่มจักน้ำหนึ่งครับ เพื่อว่าสิได้ลดสารต่างๆ ครับ ที่เขาใส่มาครับ สารกันบูดแน่ สารอันนั้นนะ สารนี้แน่ครับ มาให้มันลดจักหน่อยหนึ่ง ถึงมันบ่ออกเบิดก็ยังไคกว่า ที่จะเฮาต้มไปเลย ใส่น้ำปลาแดกไปเลยครับ เฮาก็ลดลงจักหน่อย ครับผม อ่ะ ปิดหม้อไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายไก่ให้ไก่เปียจังหน่อยครับนั่นไก่ตัวหนึ่งมาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้จะได้เป็นน้ำยาไก่ต่อไปกันครับ มา เครื่องลงครับพี่น้องบัดนี้ ที่เขาตำนี่ละสูตรเด็ดครับที่มันแซ่บ ล่างของตำไปพร้อมครับ ล่างไปเลย ล่างมานั่งครับพี่น้องนี่ จากเรือจุ่มเลยครับพี่น้องจังแซ่บอ่ะ นี่ครับ ลงเลย ตุยลุยตุยลุยลงเลยครับพี่น้อง ขุดโคกพร้อมครับพี่น้อง ขุดโคกขุดโคกขุดโคก ครับ ใส่เครื่องเข้าไปแล้วครับคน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 จังหน่อย ปิดฝาไปครับ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่เรานี่ก็ได้ ยายฝนว่าอยากกินเลือดพร้อมครับ ใส่เลือดลงไปนั่งครับพี่น้อง เติมเลือดดีครับ
ใส่
ใส่เลือดลงไปน้ำ เต็มหม้อพอดีครับ
ไปขอด
เดี๋ยวจังสิได้มาซิมกันครับปิดหม้อไว้ก่อนฮึบ
ป่าบ้าน
นะซิมมันกันครับพี่น้อง ซิมมันก่อนยังสีใส่หอม โอ้ยคนดีขนาดครับพี่น้อง สุดยอดเลยเมนูมันนี้
เอ้ยมันจะละเอียดว่าตัวนึงสิ
ไปใส่เบ็ดปลามาเหมือนนั้นเดี๋ยวเอียนตัวหนึงน้ำ แล้วก็ปลาคอกับปลาดุกนี่ปลาคอที่มาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน โอ้ โอ้ในการพี่น้อง แต่ว่าอ่อนชูรสไปจักหน่อยเดี๋ยวเติมชูรสก่อน เติมผงนัวกันครับพี่น้องหน่อยนึง บ่ ปานใดครับผม โอ้ยส่วนกระไดมาหยิบยากแท้
เอาช้อนใหญ่ใส่
ชึบ ใส่จักหน่อยเนี่ย แถมพี่น้องแถม แซ่บแท้บาดเลย ตีนไก่เปียๆเลยครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับมีแต่ตีนใหญ่ๆเลย สุดยอดครับสุดยอด เป็นการเซตเรียบร้อยครับพี่น้องแซ่บแล้วก็เอาหอมลงครับพี่น้อง หอมห้อยหนาก่อนจังหน่อย น้ำแดง ปั๊บ นั่น สุดยอดเลยครับพี่น้องบาดนี้ เป็นการว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ไปพี่น้อง ไปกินกันเลยบาดนี้